พามาดูบรรยากาศการเปิดร้านพี่ตุ๊กเรสตอรองวันแรกคือมั่วยุ่งวุ่นวายมาก วันนี้นะคะ ลูกค้าก็มีโซนนี้เป็นโซนราดหน้าที่เราอะทำเองราดหน้าเนี่ยต้องการโปรโมทเส้น เพราะว่าเส้นราดหน้าเป็นเส้นที่อร่อยมาก เป็นเส้นหมี่ฮกเกี้ยนจากจังหวัดราชบุรี คุณแม่โรงงานเส้นเนี่ยก็เอามาให้แล้วมันอร่อยจริงราดหน้าเนี่ยหนึ่งก้อน สวัสดีจ้าราดหน้าหนึ่งก้อนเราหนึ่งถ้วยเราจะให้เส้นหนึ่งก้อนแบบนี้เลย แล้วเส้นซีลมาอย่างดี ใครอยากจะมากินราดหน้า ยี่สิบห้า บาทก็มาได้เลยนะจ๊ะ นี่คือเนี่ยยี่สิบห้า บาทนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะคุณแม่ อ่ะแล้วก็โซนต่อไปแม่จ๋ามีเค้กสุดติ่งนะ เค้กหน้านิ่มจากสุดติ่งเรียนเชิญได้เลยถ้วยละสิบบาทเค้กหน้านิ่มสุดติ่ง โอ้คุณครูสวัสดีจ้า
สวัสดี
เค้กหน้านิ่มสุดติ่งคุณครูเอาละสิบบาท
ไปอยู่ในตู้เย็นแล้วค่ะ
เหรอแล้วก็นี่มีชาครูชาอร่อยมาก
จ้ะ จะไป
นี่ชาเข้มข้นมากๆ ชาเย็นวันนี้มาได้เลยเดี๋ยวเราจะลงสูตรเอาไว้ให้ในเพจ ใครอยากจะได้สูตรชาเย็นแบบสูตรทำขายน้ำทีละสิบกิโล เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวทำให้น้ำลำไยพี่กุลเอาน้ำลำไยตักให้ดูเนื้อลำไยหน่อย แก้วละยี่สิบแก้วโอ่งละยี่สิบนี่นี่น้ำลำไยแก้วละยี่สิบลูกค้า แล้วก็มีตัวนี้อีกนะ ขนมหม้อแกงในราคาสิบบาท หม้อแกงปกติขายขึ้นห้าง ขายขึ้นห้างสามถ้วยร้อยวันนี้สิบถ้วยลงไว้อะหม้อแกงอะเค้กมะพร้าวเจ้านี้เค้กมะพร้าวเค้กลิ้นจี่อร่อยมากค่ะ เค้กมะพร้าวเค้กลิ้นจี่อร่อยมากนะคะหุยวุ้นมะพร้าวเจ้านี้อยากให้ลูกค้าชิมมากวุ้นมะพร้าวเป็นวุ้นมะพร้าวจากจังหวัดนครปฐมจากสวนมะพร้าวน้ำหอม มีสวนเองมาแปรรูปเป็นวุ้นมะพร้าวในราคา ยี่สิบห้า บาท ได้กินแล้วจะติดใจเลยจริง ๆ ตัวนี้ ยี่สิบห้า บาทติดใจแน่นอน น้ำส้มขายดีมาก น้ำส้มจะหมด ห้าร้อย ขวดแล้ว น้ำส้มอ่ะเจ็ดขวดร้อย โอ เอ็ม จี เจ็ดขวดร้อยเป็นน้ำส้มนะคะเจ็ดขวดร้อยอันนี้อร่อยจริงน้ำส้มเจ้านี้บอกเลยว่าอร่อยมาก มีขวดใหญ่ขวดละห้าสิบร้อยยี่ไม่ต้องเอาร้อยห้าสิบ แอปเปิ้ลฟูจีลูกละยี่สิบที่ขายในไลฟ์นั่นแหละเอามาตั้งขายลูกค้าด้วยนะคะ นี่นี่นี่เจ้าดัง จิบกุ้ง คุณแม่อุ้ยจิบกุ้งเป็นไงล่ะอ้อมตัวใหญ่ไหมล่ะ
เองค่ะหนูไม่ใช่หน้ามาแต่อย่างใด ตัวใหญ่กุ้งเต็มเต็มกุ้งทั้งตัวคุณพี่
แล้วพี่ชอบกินอะไรนะพี่ชอบกินอะไรนี้ พี่ว่าอุ้ยนี่โคตรอร่อยเลย
เนาะ ดีปูอัดก็ของแท้
ปูอัดแบบตัวละสิบบาทที่สำคัญน้ำจิ้มแซ่บมากเองซื้อแล้วเอง
เพียว สิบตัวกินคนเดียวอย่าบอกใคร
ขายอ้อมข้าวไม่ต้องกินเลยนะ
สิบตัว แม่คืออิ่มนะ
นะ โอ้ป้าโทสิบตัว
กุ้งเต็มเต็มแน่นๆ
โอ้นี่นี่กำลังทำอยู่นะ จีบกุ้งกำลังทำอยู่แบบทำใหม่ ๆ เลยนะจีบกุ้งก็กำลังทำอยู่นะ คือจีบกุ้งก็คือทำแบบสดๆเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นจีบกุ้งลูกค้า แล้วก็มาแล้วเจ้านี้เป็นเจ้าข้าวเหนียว เจ้าดังที่เป็นข้าวเหนียวหมูจากดอนเมือง อันนี้พี่แกขายมากี่ปีแล้วพี่ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ ขายมาเกือบยี่สิบปีแล้วมีแป้งมีแป้งขายด้วยสำหรับแป้งทอดหมูไม่ต้องไปแกะสูตรให้ยุ่งยากซื้อแป้งทอดหมูไปหมักแล้วทอดได้เลยอันนี้บอกลูกค้าเลยว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะขายให้ลูกค้าด้วยในตอนเช้านะคะทุกตอนเช้าจะขายให้ลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้พี่แกสอนทอดและจะขายแป้งให้พี่แกด้วยนะคะลูกค้าที่แบบจะซื้อหมูทอดวันนี้มาข้าวเหนียวแกอร่อยข้าวเหนียวแกดีก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมที่จอดรถตอนนี้ก็จะเต็มแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำที่จอดรถลานสำรองไว้ให้นะคะฟากตรงนู้นน่ะแม่เห็นไหมสวนหย่อมน่ะจะเป็นที่จอดรถลานสำรองนะคะตรงนู้นจะจอดได้ประมาณสามสิบคันประมาณนี้วันแรกในการเปิดร้านช่วงนี้ลูกค้าก็ลูกค้าก็มาเยอะจริงๆเราจะนึ่งลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นวันนี้ยังไม่ได้นึ่งเลยคือลูกชิ้นวันนี้ยังไม่ได้นึ่งเลยเพราะว่าทำไม่ทันเอ้าน้ำปลาร้าแม่พะเยาพลาดได้อย่างไรล่ะจ๊ะนี่ส้มตำกินฟรีพี่ราดหน้าอร่อยไหมเส้นดีไหมคือหนูอะอยากแค่อยากให้ลูกค้าได้กินเส้นเส้นเจ้านี้เส้นก้อนละสิบเกือบสิบห้าบาทนะแล้วแล้วก็
อร่อย ขายยี่ห้าไม่ได้กำไรเลยเลย
คือว่าอยากให้ลูกค้ากินเส้นอยากจะโปรโมทให้ลูกค้ากินเส้นเพราะว่าเส้นเจ้านี้เขาอร่อยจริง
อร่อยอร่อย
โอ้เส้นเขาดีจริงลูกค้านะคะพี่สวัสดีจ้า มาได้เลยมีโต๊ะให้รับประทานเดี๋ยวโต๊ะไม่พอเดี๋ยวไปซื้อโต๊ะให้เพิ่มเพราะว่าโต๊ะเราก็ให้พันธมิตรเราใช้วางของมันก็เลยไม่พอนะคะก็บรรยากาศโดยรวมเค้กสุดติ่งจะหมดแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วยก็จะหมดแล้วน้ำบริการกินฟรีนะคะเรียนเชิญนะน้ำดื่มกินฟรีนะคะวันนี้เป็นน้ำ โอ อาร์ น้ำเนี่ยลูกค้ากินฟรีได้เลยกินน้ำลูกกินน้ำลูกน้ำกินฟรีจากคุณแม่ซื้อนู่นนั่นนี่กินน้ำฟรีน้ำไม่ต้องซื้อให้ลูกค้ากินฟรีที่จอดรถข้างในมีไปหาหนุ่มเสื้อแดงได้เลยเป็นคนโบกรถวันนี้ปกติมันอยู่สโตร์วันนี้ให้มาเป็นคนโบกรถวันนี้เป็น Security โบกรถนะจ๊ะก็ประมาณนี้ลูกค้ามากันได้นะร้านพี่ตุ๊กเรสตอรองตรงข้ามกับร้านพี่ตุ๊กขายส่งคือมาที่นี่ที่เดียวครบแล้วก็จบกิจการนี้เป็นกิจการที่เราไม่ได้มุ่งเน้นหวังกำไรเป็นกิจการ ซี เอช อาร์ ของบริษัทเราเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะคะพี่ตุ๊กเรสตอรองเนี่ยแม่ค้าไม่ได้มุ่งเน้นหวังกำไรนะคะอยากจะให้คนมีอาชีพแล้วก็อยากจะช่วยพ่อค้าแม่ค้า เอส เอ็ม อี ให้มีที่ขายแค่นั้นเลยจ้ะ